สล็อตชี้จุดที่เอกิติเก้ต้องพัฒนา ผมคาดหวังให้เขาทำมากกว่านี้ตอนไม่มีบอล บทสัมภาษณ์ แม้จะเริ่มต้นชีวิตกับลิเวอร์พูลได้อย่างร้อนแรง ด้วยการยิง สาม ประตูจาก สาม นัด แต่อาร์เน่สล็อตก็ได้ชี้ถึงจุดที่เขาต้องการให้อูโก้เอกิติเก้พัฒนาขึ้นไปอีก โดยเริ่มต้นจากการชื่นชมว่า ผมคิดว่าเขาสร้าง Impact อย่างใหญ่หลวงในเกมรุกของเราไปแล้ว ไม่ใช่แค่การยิงประตู แต่ยังรวมถึงการมีส่วนร่วมในจังหวะสร้างเกมด้วย อย่างไรก็ตาม สล็อตได้เผยถึงสิ่งที่เขาคาดหวังจากกองหน้าชาวฝรั่งเศสมากขึ้น คำตอบที่ง่ายที่สุดสำหรับสิ่งที่เขาต้องปรับปรุง คือความฟิตในการแข่งขัน ผมคาดหวังให้เขาทำอะไรที่มากกว่านี้มากๆ ตอนที่ไม่มีบอล เขาทำงานหนักอยู่แล้ว แต่ตรงจุดนี้เขายังพัฒนาได้อีก สล็อตทิ้งท้ายอย่างเข้าใจว่า ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง เพราะเขาต้องปรับตัวจากลีกที่แตกต่าง จากสไตล์การเล่นที่แตกต่าง การปรับตัวให้เข้ากับระดับความเข้มข้นในการเล่นตอนไม่มีบอล ผมคิดว่ายังมีอีกหลายก้าวเล็ก ๆ ที่เขาต้องทำ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ